งง งง งงแม่หรือเปล่าวะ งง งง งงแม่หรือเปล่า แม่ แม่ แม่มา แม่มาเร็ว มาเร็ว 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 โอ้ อีหล่าแม่สู อีหล่าแม่ อีแม่มาแล้วเนี่ยฮะ ดำน้อยมาลูกมา ดูรถ ดูรถ ดูรถลูก ดูรถ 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 ดูรถชน เอ้า มา มา มารถ หลบรถ ดำน้อย หลบรถ พากันรอแม่อยู่ที่แท็งก์น้ำนี่นะคะ บ่อบำบัดน้ำเสีย ไป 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 มาแม่ทำกับข้าวกับปลา กินข้าวกินปลาอยู่ลูก มา มาเร็ว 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 ดำน้อย กิ้วกิ้ว โอ้ อีหล่าดีใจหลาย งับอีแม่ ปะ ไปป่า ไปป่า ไปชายป่าดำน้อยลูกมา ดำจิ๋วดำหน้าแล้ว ดำจิ๋วนำหน้าแม่แล้ว แล้วก็มากระโดดงับแม่ เหมือนพี่นมเปรี้ยวเมื่อก่อนเลย งับมือแม่ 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 แม่ดีใจหลาย เอ้ย ดีใจหลายอีแม่ค่ะ หนูดีใจหลายค่ะ อีหล่ามันสูไปยัง ยังเลย ยังนำหน้าแม่เร็ว โอ้ย หยอกแต่แม่นี่สู มาดำน้อยมา มาเร็ว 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 แม่ดำน้อย มาเร็ว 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 ไปอีหล่า โอ้ย หยอกแต่แม่แต่สู หยอกแต่แม่แต่อีหยังนี่ ส่งเสียงดังบ่ได้ ดำน้อยไปกินลูกเสร็จแล้ว ดำน้อย มากินข้าวแล้วเร็ว นู่นกามาแล้วนู่น มาเร็วแม่จะรีบไปทำงาน วันนี้แม่คิวแรกด้วย ข้าวคลุกหัวปลาทูนะ นะ แล้วก็น้ำด้วย อ่ะ มากิน มากิน ตอนแรกว่าจะเอาเข้าข้างใน เดี๋ยวกลัวไม่เห็นกัน โอ้ ได้กระดูกละ ไปละ ดำน้อยไปกินได้แล้ว ดำน้อย แม่รีบลุกแล้ว เดี๋ยวกาจะแย่งนะ กาจะแย่งเอาไป อีหล่าไปกินไป ไปแล้ว ดำน้อยไปกินแล้ว กาจะได้ไม่แย่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ กินข้าวชายป่านะคะ แม่หนูนาก็จะเก็บขยะไปทิ้งบ้างนะคะ เอาถุงข้าว ถุงที่ใส่ข้าวมานี่แหละ เก็บขยะไปทิ้ง ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ช่องยูทูบแม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ แม่คิวแรกด้วย แม่ต้องรีบไปทำงานเด้อ เด็กน้อยเอ้ย เล่นอยู่ในป่านี่เด้อลูกเด้อ กินข้าวอยู่นี่ละ ฝนกระตกซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวเอาข้าวเข้าข้างในให้นะคะ เพราะว่าฝนรินมาแล้ว ไปฝนมาแล้วนะคะ กาก็มา เอามึนไปตามภาษาบัดนี้ บ่กินข้าวบัดนี้ โอ้ย อีจิ๋ว โอ้ย อีหล่าแม่ <laughs> มันสกปรก ไปคาบมาอวดแม่ทีนี้ เก็บขยะซอยแม่บ่หนึ่ง อีหล่าเก็บขยะซอยแม่วะ อีแม่จะเอาไปถิ่มถังให้ โอ้ย พุ้นน่ะ แม่เก็บได้ถุงหนึ่งเหรอ เก็บได้ถุงหนึ่งเหรอเด้อ อีแม่จะเอาไปถิ่มถุงให้ เอาไปถิ่มถังให้ เพราะว่าเป็นกล่องข้าวที่คนเอามาให้เนาะ มีคนเอามาให้นานแล้ว มาเล่นกัน ก็เป็นของเล่นบัดนี้ เอามาอวดแม่เซ้ย นี่ จิ๋วใหญ่แล้ว จิ๋วใหญ่แล้ว จะโตเท่าแม่ดำน้อยแล้ว จิ๋วจิ๋ว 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 โอ้ยเนาะ ของเล่นอีหล่าข่อย เล่นใหญ่เลย สกปรกลูก สกปรก โอ้ย เอามาอวดแม่ ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบัดนี้ พุ้นน่ะ ไล่กาไล่เกอไปทั่วทีปแล้ว เล่นอยู่ตัวเดียวลูกฮุยบ่มาเลย ก็ชอบเล่นกับลูกฮุยนะคะ เพราะว่าเป็นวัยเดียวกัน เอา ดำน้อยอิ่มแล้วเหรอลูก ดำน้อยกินข้าวทางนี้ ดำน้อยอิ่มแล้วเหรอ กาจะไปกินแล้วนั่น นั่น นั่น กา กา กาละ กา กา กาละ หาแม่ดำน้อยบ่ อีหล่าเห็นบ่ เห็นอีแม่ดำน้อยบัดนี้ นำหาแม่บัดนี้ แม่ดำน้อยไปไสน้อ อีหล่าอย่าไปหลบฝนนำแม่เด้อ อย่าไปหาแม่เด้อ ฝนตก พากันหลบอยู่นำหมู่นี่ละ หาแม่แล้ว หาแม่แล้ว ไปหาแม่แล้ว ไปแล้ว โอ้ หัวแม่ไปทางนั้นอีก อีดำน้อยเอ้ย อีดำจิ๋วเอ้ย เจอแม่แล้วนะคะ ใต้ต้นสนต้นนั้น เอา พากันออกมาเล่นกันอีก กาก็เตรียมจะกินข้าวแล้วนั่น ตอนนี้ฝนกำลังตกนะ โปรยปรายลงมาเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะ โอ้ย สงสัยจะได้หลบซะแล้วนะคะ ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ